ของน้องรปภ.นะคะที่ออฟฟิศเสียอยู่กับน้องชาย
อืม
แล้วก็ ไม่สามารถนำร่างออกมาได้ก็อาจจะมีหลายเคสที่ลักษณะใกล้กันนะคะ
อืม
ที่ ผู้อาวุโส คนชราเนี่ย เจอเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บีบคั้นหัวใจมากอย่างที่ตัวเองเจอเองเนี่ยก็มีคุณแม่ของผู้ที่แจ้งนะคะ90นะแล้วก็เพิ่งผ่าตัดช่องท้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อยู่กับลูกชายแล้วก็ในภาวะที่ ไม่มีน้ำและอาหาร น้ำท่วมสูงต้องแช่น้ำคนติดเตียงนะคะแช่น้ำแล้วยังอดอาหารอีกขาดน้ำต้องกินน้ำฝนกันน่ะฝนตกมาเนี่ยมันก็นอกจากจะซ้ำเติมสถานการณ์แล้วแต่ว่าจุดที่ดีก็คือเขาได้กินน้ำฝนก็มันก็นั่นน่ะนะคะปัญหาก็คือว่าจะทำอย่างไร ที่จะช่วยมาได้ก็ ลักษณะตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเหตุการณ์อย่างสึนามิ มันทีเดียวแล้วจบ แต่อันนี้เนี่ยมันขยายวงแล้วก็ยิ่งมีพายุลูกใหม่ซ้ำหรือมีฝนเติม อาหารไม่มี อันเนี้ยมันต่อเนื่อง ปัญหาอย่างบางคนบอกว่าตอนนี้มันมามองว่า เราอย่าเพิ่งไปเบรมว่าใครผิดช่วยปัญหาเฉพาะหน้ากันก่อนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ละเลยที่จะพูดถึง ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้แล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขอย่างที่จิตบอกอะค่ะเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก